สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ทีมงานของช่อง Modern Law Academy Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เรื่องของการจัดการของนิติบุคคลครับผม ไปฟังกันเลย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 70 มาตรา 70 บัญญัติไว้ว่า นิติบุคคลต้องมีผู้แทนคนหนึ่งหรือหลายคน ทั้งนี้ตามที่กฎหมาย ข้อบังคับ หรือตราสารจัดตั้งจะกำหนดไว้ ความประสงค์ของนิติบุคคล ย่อมแสดงออกโดยผู้แทนของนิติบุคคล ดังได้กล่าวมาแล้วว่า นิติบุคคลเป็นสิ่งไม่มีชีวิตจิตใจ จึงไม่สามารถที่จะแสดงเจตนาหรือทำการใดโดยตนเองได้ ดังนั้น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 70 จึงบัญญัติว่า อันความประสงค์ของนิติบุคคลนั้น ย่อมแสดงปรากฏจากผู้แทนทั้งหลายของนิติบุคคลนั้น กิจการของนิติบุคคลจึงจำเป็นต้องมีบุคคลธรรมดา เป็นผู้แทนในการดำเนินงาน ซึ่งจะได้พิจารณาออกเป็นดังนี้ 1. ผู้แทนนิติบุคคล 2. อำนาจของผู้แทนนิติบุคคล 3. ความรับผิดของผู้แทนนิติบุคคล ผู้แทนนิติบุคคล ผู้แทนของนิติบุคคลอาจมีคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ ตามความเหมาะสม เช่น รัฐมนตรีเป็นผู้แทนกระทรวง อธิบดีเป็นผู้แทนกรม เจ้าอาวาสเป็นผู้แทนวัดวาอาราม หุ้นส่วนหรือหุ้นส่วนผู้จัดการเป็นผู้แทนห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนแล้ว กรรมการเป็นผู้แทนของบริษัทจำกัด ผู้จัดการเป็นผู้แทนสมาคมหรือมูลนิธิเป็นต้น เมื่อผู้แทนได้จัดการอย่างใดให้แก่นิติบุคคล ภายในขอบวัตถุที่ประสงค์และตามบทบัญญัติของกฎหมายแล้ว การนั้นย่อมผูกพันของตัวนิติบุคคล ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 71 มาตรา 71 บัญญัติไว้ว่า ในกรณีที่นิติบุคคลมีผู้แทนหลายคน การดำเนินกิจการของนิติบุคคลให้เป็นไปตามเสียงข้างมากของผู้แทนของนิติบุคคลนั้น เว้นแต่จะได้มีข้อกำหนดไว้เป็นประการอื่นในกฎหมาย ข้อบังคับหรือตราสารจัดตั้ง มาตรา 71 นี้ เป็นอำนาจของผู้แทนของนิติบุคคล ซึ่งจะต้องรับฟังเสียงข้างมาก เพื่อดำเนินงานและอำนวยกิจการให้เป็นไปตามเสียงข้างมาก นั่นเอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 72 มาตรา 72 บัญญัติไว้ว่า การเปลี่ยนตัวผู้แทนของนิติบุคคล หรือการจำกัดหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอำนาจของผู้แทนของนิติบุคคล ให้มีผลต่อเมื่อได้ปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อบังคับหรือตราสารจัดตั้งแล้ว แต่จะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอก ผู้กระทำการโดยสุจริตมิได้ กรณีนี้เป็นกรณีการเปลี่ยนตัว หรือการจำกัดขอบอำนาจของผู้แทนนั่นเองครับผม ครับ วันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ